ชื่อเหรียญสมเด็จพระสังฆราชจวนที่ระลึกบูรณะพระเจดีย์ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด รายละเอียดเหรียญสมเด็จพระสังฆราชจวนที่ระลึกบูรณะพระเจดีย์ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ในจำนวนวัตถุมงคลตามธรรมเนียบของวัดมกุฏแล้วนั้นสายของสมเด็จพระสังฆราชจวนอดีตสมเด็จพระสังฆราชจะได้รับความนิยมค่อนข้างจะกว้างขวางแต่ก็ไม่ค่อยมีของให้หมุนเวียนมากเหตุเพราะพระองค์จะอนุญาตให้จัดสร้างได้เฉพาะกรณีที่จำเป็นเท่านั้นสายธรรมยุตนิกายแม้ว่าเหรียญในทำเนียบของท่านเองก็มีอยู่หลายรุ่นแต่เหรียญบูรณะเจดีย์ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ก็เป็นหนึ่งในเหรียญนิยมเพราะคณาจารย์ทั่วประเทศจารแผ่นทองถวายเป็นโลหะชนวนและมีผู้นำชนวนพระกริ่งมากมายมาถวายเพื่อร่วมสร้างเหรียญรุ่นนี้พร้อมผ่านพิธีปลุกเสกอันยิ่งใหญ่ของวัดโดยได้นิมนต์พระคุณเจ้าร่วมสมัยหลายรูปมาร่วมพิธีเช่นลอพอ เงินวัดดอนยายหอมลอพอเตวัดสามงามโดยพระองค์ทรงเป็นประธานและได้มอบให้กับผู้ร่วมสมทบทุนบริจาคทรัพย์ในการนั้นเหรียญสมเด็จสังฆราชจวนวัดมกุฏสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พิธีปลุกเสกพร้อมกับพระกริ่งวชิรมกุฏเป็นพิธีพุทธาภิเษกที่ใหญ่มากเพราะปลุกเสกกันถึง เก้า วัน เก้า คืนสำหรับพิธีเททองหล่อพระกริ่งพระบาทสมเด็จทรงมาดำเนินการเททองเองส่วนการปลุกเสกมียอดพระคณาจารย์ที่เก่งๆมากมายมาร่วมงานนี้กันอย่างคับคั่งเช่นหลวงปู่โตวัดประดู่หลวงพ่อเทียมหลวงพ่อกี่หลวงพ่อนอหลวงปู่นาควัดระฆังหลวงพ่อโดวัดนามาตูมหลวงพ่อเส่งวัดกัลยาหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วหลวงพ่อเฮียงวัดป่าหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงพ่อน้อยเป็นต้นตอนนี้คนรู้ประวัติของพระชุดนี้กันมากทำให้ปัจจุบันพระชุดนี้มีคนเก็บเข้ารังกันหมดโดยเฉพาะพระกริ่งวชิรมกุฏที่ถูกจัดอยู่ในทำเนียบพระที่เกี่ยวข้องกับในหลวงประวัติการสร้างเมื่อพศศาลาสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นปีที่วัดมกุฏกษัตริยารามมีอายุครบ หนึ่งร้อย ปีและเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชอุฏฐายีมหาเถระมีพระชนมายุครบ เจ็ดสิบ พรรษาทางคณะกรรมการวัดได้จัดงานฉลองวัดและฉลองพระชนมายุถวายและได้กราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จดอกจันข้อความนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบดอกจันเสด็จพระราชดำเนินทรงเททองหล่อพระพุทธรูปพระกริ่งพระชัยวัฒน์และเหรียญพระรูปสมเด็จพระสังฆราชจวนอุฏฐายีมหาเถระพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับอาราธนาทำพิธีปลุกเสกและนั่งปรกจำนวนหนึ่งร้อยรูปอาทิเช่นพ่อท่านคล้ายวัดจันดีนครศรีธรรมราชพระอาจารย์สายธรรมยุตนิกายแม้ว่าเหรียญในทำเนียบของท่านเองก็มีอยู่หลายรุ่นแต่เหรียญบูรณะเจดีย์ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ก็เป็นหนึ่งในเหรียญนิยมเพราะคณาจารย์ทั่วประเทศจารแผ่นทองถวายเป็นโลหะชนวนและมีผู้นำชนวนพระกริ่งมากมายมาถวายเพื่อร่วมสร้างเหรียญรุ่นนี้พร้อมผ่านพิธีปลุกเสกอันยิ่งใหญ่ของวัดโดยได้นิมนต์พระคุณเจ้าร่วมสมัยหลายรูปมาร่วมพิธีเช่นลอพอ เงินวัดดอนยายหอมลอพอเตวัดสามงามโดยพระองค์ทรงเป็นประธานและได้มอบให้กับผู้ร่วมสมทบทุนบริจาคทรัพย์ในการนั้นเหรียญสมเด็จสังฆราชจวนวัดมกุฏสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พิธีปลุกเสกพร้อมกับพระกริ่งวชิรมกุฏเป็นพิธีพุทธาภิเษกที่ใหญ่มากเพราะปลุกเสกกันถึง เก้า วัน เก้า คืนสำหรับพิธีเททองหล่อ